สวัสดีครับ WOLFPER Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง WOLFPER Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม WOLFPER Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ WOLFPER Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ WOLFPER Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะฮะมาพบกับรถเกียร์3คันนะครับใครที่หาไว้ใช้งานหรือจะเอาไว้ฝึกฝนหรือว่าจะเอาไว้ขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะฮะหรือเอาไปออกทริปอะไรอย่างนี้นะครับผมต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะฮะมาเริ่มกันที่น้องคนนี้ก่อนเลยนะครับคันนี้นี่ restore ทั้งคันสวยมากคุณผู้ชมครับต้องบอกเป็น half restore ดีกว่านะครับผมก็คือชุดสีเงางามสวยจ้าบนะครับผมนี่เห็นไหมฮะชิวหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับชิวเดิมมันเหลืองนะครับผมก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยใสๆกันไปนะฮะนี่ครับกระจกหน้าสวยๆเดิมๆนะครับผม ดิสเบรกอะไรพวกนี้สวยเดิมโรงงานเลยนะครับผม คันนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับผมคันนี้นี่ใครที่แบบอยากได้ไปแล้วแล้วแบบไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับผมรอดูรอฟังได้เลยนะครับคันนี้วิ่งมา 20,000 กับ 269 กิโลรถมือเดียวนะคุณผู้ชมคันนี้รถมือเดียวเท่านั้นนะฮะตอนแรกมาเนี่ยนะครับผมต้องบอกได้เลยนะฮะว่ามันก็จะมีขี้กงขี้เกลือมีบ้างนะครับแต่ตอนนี้เราขจัดคราบเรียบร้อยนะครับสวยใสเลยนะครับพร้อมใช้งานเดี๋ยวมาดูเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเปิดปุ๊บนะฮะไฟ engine ติดนะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันนะฮะปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับผมไม่ยุ่งกับคันเร่งเลยนะ เอานิ้วจิ้มนะครับติดเลยนะครับเครื่องดีมากๆคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะบิดให้ดูนะ ควันขาวไม่มีนะฮะแล้วดูรอบนะครับรอบขึ้นนะ เห็นไหมฮะนี่น่าใช้งานมากๆครับคุณผู้ชมครับราคาไม่แพงได้หัวฉีดแล้วทรงอ่ะมันทรงสวยนะครับอันนี้นะฮะหลายคนชอบมองว่ามันเป็น sport replica ไม่ใช่นะครับเป็น sport touring นะครับเห็นไหมครับว่า แฮนด์เนี่ยนะครับพอจับจากแฮนด์ตรงนี้นะแฮนด์จับจากโช้คแล้วเนี่ยเขาสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผมใครที่อยากจะทำสปอร์ตจ๋าก็แค่โหลดลงไปใครที่อยากจะขี่สบายหลังก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเดี๋ยวอย่างอันเนี้ยเขาโหลดลงไปประมาณนิ้วหนึ่งนะครับถ้าเกิดอยากขี่สบายขึ้นก็เอาขึ้นมาปุ๊บทีนี้นะฮะระยะแฮนด์จะแทบไม่ต่างจากรถ naked เลยคุณผู้ชมอันนี้คือความดีงามของเขาเห็นไหมครับว่าพวกที่แบบทวงหนี้หรือว่าพี่ไรเดอร์หรือบางคนที่ยังใช้ CBR เนี่ยนะฮะเขาขี่ได้ทั้งวันเลยไม่เมื่อยกันเลยนะครับผมนะก็บอกแล้วนะครับว่าตัวนี้อมตะจริงๆนะครับผมทันยุคทันสมัยในยุคนี้ปี 2025 มันยังดูสวยอยู่เลยคุณผู้ชมครับยังดูดุดันดูแบบสุขุมอยู่เลยนะครับแล้วเขาพิสูจน์กันมาเป็นล้านกิโลแล้วบางคนใช้ไป 400,000 โล 500,000 โลใช้กันมาแล้วนะครับผมมันทนจริงๆนะเครื่องบล็อกนี้นะฮะเราก็ตรวจเช็ค 20 จุดให้โซ่สเตอร์เป็นไงครับนี่ฮะเปลี่ยนของใหม่ให้มือหนึ่งเรียบร้อยเลยนะครับผมพร้อมใช้งานเครื่องสดๆแน่นๆสติกเกอร์มอกยังอยู่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะสวยใสแค่ไหนลองคิดดูนะครับผมระบบไฟมาเช็คกันต่อว่ากี้ไฟสูงไฟต่ำเช็คกันไปแล้วนะฮะอันนี้ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับผมมาดูด้านหลังกันบ้างนะ นี่ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับไฟท้ายไฟเบรกนะครับผมเดี๋ยวกดให้ดูโอ้สุดเอื้อมเหมือนกันนี่นะฮะเรียบร้อยนะครับอันนี้ไฟบอกเกียร์เข้าเกียร์ N นะครับขออนุญาตดับเครื่องแล้วกันนะฮะบิดให้ดูคันเร่งนิดนึงนะครับดูข้อมือผมนะมันไม่รอรอบเลยนะคุณผู้ชมบิดเป็นมาเลย แจ๋วมากๆครับคุณผู้ชมครับนะโอเคนะครับผมคันนี้เดี๋ยวเปิดราคาพิเศษกันไปเลยนะฮะเปิดราคาแค่เพียง 25,900 คุณผู้ชม 25,900 เนี่ยไม่ใช่แค่นี้ยังอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับคันนี้โอนเปลี่ยนชื่อให้ฟรีด้วยนะคุณผู้ชมไม่คิดแม้แต่บาทเดียวนะคุณผู้ชมนะรถมือเดียวนะครับคันนี้เดี๋ยวโอนเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อลูกค้าให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเท่ากับว่าถ้าลูกค้านะครับซื้อไปนะรออยู่บ้านได้เลยอย่างกรุงเทพเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะคือทั้งโอนเปลี่ยนชื่อให้ทั้งไปส่งให้ถึงหน้าบ้านฟรีนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีเรียบร้อยเลยนะครับจุดพิจารณาของรถคันนี้นะครับผมก็เป็น half restore นะครับอาจจะมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างนะครับพวกแบบอะไหล่สิ้นเปลืองอะไรพวกนี้เราก็ต้องไปดูแลตามระยะของเราเองนะครับอย่างยางอยากได้ดีกว่านี้ก็ต้องเปลี่ยนเองอะไรแบบนี้นะฮะเป็นธรรมดาของรถมือ2ราคาแบบเร้าใจกันไปนะครับผม 25,900 บาทคุณผู้ชมครับราคานี้ให้เร็วให้ไวโอนเปลี่ยนชื่อให้ฟรีด้วยส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมแล้วนะครับผมส่วนอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยครับโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดอยู่แค่500ไม่เป็นค่าใช้จ่ายที่ ทำให้เป็นภาระของคุณผู้ชมแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่จะเอาคันนี้บอกเลยว่าคุ้มเพราะอะไรนะครับ1บล็อกเครื่องนี้ทนมากๆ2นะครับผมประหยัดน้ำมันสุดๆประมาณ40โลลิตรนี่มีให้เห็นได้ไม่ยากนะครับและ3นะครับผมเอาไปฝึกขี่ใช้งานเนี่ยอะไรมันมีเพียบเลยนะครับคุณจะไปล้มจะไปแปะจะไปอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่เสียดายรถนะครับผมเราไปฝึกได้นะครับแล้วเราสมมุติว่าเราเก่งแล้วเราใช้ได้แล้วเราจะอยากอัปเกรดเป็นตัวใหม่ไซส์ใหญ่ CC สูงบิ๊กไบค์เราทำได้หมดทั้งนั้นนะครับในงบประมาณแค่ 20,000 กว่าบาทแล้วสมมติขายไป turn ไปอีกนะฮะเท่ากับว่าค่าครูค่าฝึกของคุณเนี่ย หลักพันนะครับเผลอๆหลักพันหรือ10,000อะไรประมาณนี้แล้วแต่นะครับว่าในยุคนั้นเราจะขายได้เท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับผมแล้วคันนี้โซ่สเตอร์อะไรพวกนี้ผมดูแลของหลงของเหลวอะไรมาให้หมดเรียบร้อยแล้ว 25,900 รวมโอนอีกนะครับค่าโอนเราไปจ้างโอนต้องเท่าไหร่แล้วนะฮะต้องหลายพันบาทถูกไหมครับผมนะเพราะฉะนั้นคันนี้ใครที่จับจองต้องเร็วต้องไวเลยนะครับโทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนสำหรับใครที่อยากจะขายรถอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ WOLFPER Bike นะเรารับซื้อให้ราคาสูงรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมด้วยและปลอดภัยไม่มีภาระไม่ต้องแบกรับอะไรใดๆทั้งสิ้นความเสี่ยงใดๆไม่ต้องแบกรับเพราะอะไรนะฮะเรามีพนักงาน train ไปอย่างดีนะครับไปให้เซ็นเอกสารถึงที่นะฮะว่าพี่ครับต้องเซ็นตรงนี้ถึงจะปลอดภัยกับตัวพี่เองนะครับบัตรประชาชนเราก็ไม่อยากจะแบบขายสมมุติเราซื้อขายกันเองอันเนี้ยเราให้ใครไปเราก็ไม่รู้นะครับแต่อันนี้มืออาชีพไปดูแลถึงที่นะครับมีอะไรก็ทักทายมาหา WOLFPER Bike ได้เลยนะครับผมทั้งซื้อทั้งขายนะฮะโทรไวที่สุดนะครับ064 6363 635 064 6363 635 ไปดูคันถัดไปกัน มาต่อกันที่ MT15 นะครับคันนี้เนี่ยสายจอดจริงๆคุณผู้ชมครับรถเนี่ยวิ่งแค่1,000 โลแท้ๆนะฮะจอดอยู่ที่ออฟฟิศของเจ้าของเดิมนะครับต้องบอกว่าพี่แกสายจอดจริงๆเนี่ยแถบสียางยังอยู่แล้วคุณดูความลึกของดอกยางคุณผู้ชม1,000 โลแท้ๆเลยนะครับดอกยางลึกมากๆดิสเบรกเนี่ยดูดิรอยตามขวางยังมีให้เห็นน่ะ เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้มันจะเห็นง่ายขึ้นนะครับเห็นไหมฮะเห็นรอยแบบนี้ไหมเนี่ยรอยที่มันเป็นขวาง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 แบบนี้มันคือรอยตามขวางของเดิมโรงงานมาเลยนะครับผมกาดหม้อน้ำใส่มาให้เรียบร้อยท่อเสียนี่คือเดิมโรงงานนะครับรถคือไม่ต้องไปทำอะไรเลยคือสดมากๆจอดแบบจอดอยู่ใต้ออฟฟิศอย่างเดียวเลยนะแทบไม่ได้ใช้งานนะครับกันลายถังเขาปิดมาให้เรียบร้อยแผ่นคำเตือนยังอยู่ด้วยนะครับผมนะสภาพรถโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยสุดๆไปเลยนะครับผมเนี่ยดอกยางนี่เลอะเยอะแบบโอ้โหหนาเตอะเลยตามสไตล์รถ1,000 โลครับผมดิสเบรกหลังเช่นเดียวกัน ลูดแล้วไม่สะดุดนะครับปั๊มเบรกเดิมโรงงานหน้าหลังเลยนะครับผมหล่อมากเลยเฉพาะมุมนี้นะเขาจะได้สติกเกอร์สีแดงตรงนี้มาด้วยนะครับเป็นลาย MT Master of Torque นะครับมาดูตรงแผงคอกันบ้างสวยงามไหมนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมไม่มีคดงอตอกดุ้งสายยงสายยางอะไรพวกนี้เรียกว่าเป็นเดิมโรงงานมาทั้งหมดนะครับแล้วนี่มีแผ่นป้ายมอกเดิมโรงงานแปะอยู่ด้วยนะครับสีอนาไดเดิมทั้งหมดนะฮะตัวนี้มีติดฟิล์มกันรอยอยู่ด้วยนะครับผมรถวิ่งมา 1,000 โลแท้ๆนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าจอกันนิดนึงนะใครไม่ชอบรู้สึกฟิล์มเป็นรอยอย่างเงี้ยเราลอกออกได้เลยนะฮะ 1,122 กิโลนะครับผมนะเดี๋ยวเราจับตัวนี้ให้ดูกันนะครับเครื่องยนต์เย็นๆนะฮะสตาร์ทรถเป็นไงกันบ้างฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วนะครับลุยลุยต่อ นะฮะนี่พี่แกเติมน้ำมันมาเต็มถังนะผมก็ไม่ได้ดูดออกนะครับให้ไปเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูควันขาวมีไหม นี่ควันขาวไม่มีนะครับระบบไฟสมบูรณ์นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับไฟท้ายไฟเบรกนะครับมีครบหมดนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับผม เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับผมไฟสูงไฟต่ำมีครบหมดนะครับผมนะเป็นไงแล้วบิดเป็นมาด้วยนะเดี๋ยวผมบิดให้ดูนะ นี่ครับดูคันเร่งนะครับแล้วดูรอบนะ นี่ควันขาวไม่มีบิดเป็นมานะครับไม่ต้องรอรอบนะครับเครื่องแน่นเครื่องสดเอาง่ายๆคุณรถพันโลแท้ๆเป็นแบบนี้เนี่ย มัน smooth ไปหมดเลยอ่ะมันไม่รู้สึกเลยว่ามีอะไรหลวมหรือสั่นคลอนเลย fitting มันดีมากๆนะครับโช้คเชิร์กยังไม่เคยแบบปรับระดับเลยด้วยซ้ำมั้งครับเนี่ย ไม่มีรอยเลยเห็นไหมฮะคันนี้ราคาไม่แพงนะคุณผู้ชมจับจองได้รีบจับจองนะไม่นานๆจะมีมาทีนะครับผมอ่ะโอเคเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมรถคันนี้เดี๋ยวนะฮะขออนุญาตอีกทีนึงนะครับดูปีคศให้นิดนึงตัวนี้ปี 2019 นะคุณผู้ชม ปีได้สดได้ใหม่อยู่นะตัวนี้นะครับผมมีของแต่งมาอีกจุดหนึ่งนะเพิ่งเห็นนะฮะอกไก่ล่างนะครับผมนี่ฮะมันจะกันพวกหินดีดพวกอะไรพวกนี้ได้ดีนะครับผมนี่ป้องกันได้แบบโอ้โหเขาดูแลรักษารถมาดีจริงๆอ่ะเนี่ยนะฮะนับถือเลยจริงๆนะครับเปิดราคาไม่แพงครับคันที่แล้วเนี่ยวิ่งมาประมาณ10,000กว่าโลใช่ไหมครับผมขาย399นะแป๊บเดียวก็กระเด็นเหมือนกันคันนี้มันพันโลคุณผู้ชมแล้วมันแบบมีของแต่งด้วยแล้วมันเดิมนะครับแล้วมันสวยนะฮะดอกยางอะไรเพียบเลยผมขายแค่เพียง 43,900 ครับราคานี้เวฟ125นะฮะราคายังกับเวฟ125คุณผู้ชม 43,900 รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีมีของแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับกาดหม้อน้ำมีมาให้แล้วนะครับกาดใต้เครื่องมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับท้ายเดิมนะครับพี่จ๋าไม่จับแน่นอนนะฮะสบายใจหายห่วงนะครับผมรถบ้านแท้เล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับในราคา 43,900 ราคาอย่างกับเวฟ125นะคุณผู้ชมราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีข้อแรกข้อที่2ตรวจเช็ค20 จุดทาง WOLFPER Bike ตรวจเช็คมาให้หมดผ้าเบรกอะไรพวกนี้เช็คมาให้คันนี้พันโลแท้แน่นอนผมการันตีให้เลยอันนี้ว่าแท้แน่ๆนะครับดูแล service มาให้เรียบร้อยถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยและบริการที่3รับประกันตัวเครื่องต่างหากของทาง WOLFPER Bike เอง1เดือนไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว3บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 43,900 จองก่อนได้ก่อนบางที5นาที10นาทีติดจองกันเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นโทรมาจะไวที่สุดนะครับอย่าเพิ่งไลน์กันนะโทรมาที่064 6363 635 064 6363 635 ไลน์เนี่ยจะบางทีเนี่ยอาจจะแบบผมติดสายท่านอื่นอยู่อะไรแบบนี้นะครับแนะนำไว้โทรถ้าโทรไม่ติดเดี๋ยวโทรใหม่อาจจะติดสายคันอื่นอยู่ก็ได้นะครับอย่าเพิ่งถอดใจนะฮะรถดีย่อมมีคนต้องการกันเยอะเป็นธรรมดาเป็นพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นจัดไปนะครับผมใครที่หาไว้ใช้งาน MT-15 คันนี้ไม่ควรพลาดเดี๋ยวไปดูคันถัดไปกันดีกว่านะครับโอ้โหสวยจริงๆนะฮะคันนี้นะช้าอดนะคุณผู้ชมในเวลาที่ XSR เนี่ยตอนนี้ราคาเนี่ย ต้องบอกว่าหายากมากๆราคาสูงไม่พอยังหายากอีกนะครับแต่วันนี้เรามาสวนกระแสกันนิดนึงนะครับผมจะขายรถ XSR สีดำตัวใหม่ที่เป็นปี 2022 เนี่ยวิ่งหลักพันโลอย่าง 9,000 โลคันนี้ในราคาที่ถูกที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้วันนี้เลยนะครับก็คือนี่ฮะวันที่ 21 นะครับเดือน 7 กรกฎาคมนั่นเองนะครับผมวันนี้เลยนะที่ถ่ายทำนะครับแต่ว่าวันที่ลงคลิปอาจจะล่วงไปกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับผมนะสตาร์ทให้ดูเลย โอ้โหไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ จับท่อให้ดูระหว่างสตาร์ทด้วยเป็นไง เครื่องเย็นๆครับคุณผู้ชม แล้วรีวิวกันกลางฝนคุณเห็นเม็ดฝนไหม นี่ฮะเครื่องนุ่มมากคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันนุ่มอย่างเงี้ย smooth อย่างเงี้ยคือรถที่มันวิ่งน้อยจริงๆอ่ะเราดูรู้เลยนะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ความ smooth เงี้ย โอ้โห มาเต็มนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับมีจุดพิจารณาอะไรบ้างผมให้สภาพ 85-90% นะครับหักไป 5-10% ประมาณนี้นะครับก็คือมีรอยน้องหมาแทะเห็นได้ชัดว่าเป็นรอยน้องหมาแทะนี่ฮะให้ดูกันเลยนะครับคือเห็นไหมครับว่ามันเงา glossy นะครับแต่ว่าจะมีตรงปลายเนี่ยที่เป็นน้องหมาแทะผมจะบอกว่าอย่างนี้คุณใช้ไปเถอะนะครับไม่ต้องซีเรียสมันมองแทบไม่เห็นนะฮะอนาคตคุณทำสีดำเงาจบแล้วนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับผมคันนี้รถบ้านมือเดียวเท่านั้นนะฮะถ้าจำไม่ผิดมี book service ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเข้าสู่ได้นะครับผมมีการ์ดไฟหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับไฟหน้าเป็น LED นะไฟสูงไฟต่ำติดครบเป็นไงครับผมครบถ้วนเลยนะแล้วก็ปุ๊บนี่ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวาระบบไฟสมบูรณ์ครับใช้งานได้หมดนะ นี่ครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาครบถ้วนหมดนะครับไฟท้ายไฟเบรกนี่ติดครบหมดนะฮะเบิ้ลให้ดูอีกที อ๋อควันขาวไม่มีเป็นไงครับ น่าสมบูรณ์นะครับผมพร้อมใช้งาน ตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำที่คนหลายคนโปรดปรานมากนะครับเพราะว่าตัวดำแรกมันจะเป็นดำด้านดำด้านทั้งคันเลยแต่ตัวนี้มันจะมี texture อย่างไฟหน้าหรือว่าจะเป็นจอนะครับหรือว่าจะเป็นกระเป๋าข้างนะครับที่จะให้สีเทามาตัดด้วยมาบวกกับเบาะที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับผมมันจะทำให้ดูมิติคลาสสิกมากยิ่งขึ้นรูปทรงมันดูคลาสสิกมากอีก20ปีอีก30ปีมันก็ยังสวยนะครับแต่ว่าได้เทคโนโลยีที่ใหม่อย่างหัวฉีดนะครับผมได้วาล์วแปรผัน VVA ไป 155 cc นะครับไฟหน้าเป็น LED นะฮะคือเทคโนโลยีเป็นร่วมสมัยนะครับผมสมัยใหม่ไฮเทคแต่ว่ารูปทรงเนี่ยคลาสสิก20ปีที่แล้วสวยยังไงอีก20ปีข้างหน้าผมยืนยันว่ามันน่าจะสวยแบบนั้นนะครับมาแล้วปกติเนี่ยปี 2022 คุณไปหาดูได้เลยนะฮะว่าราคาที่จะขายเนี่ย 60,000 กว่าแน่นอนนะครับอัตราบริโภคน้ำมันตัวนี้เนี่ย50 โลลิตรได้ไม่ยากด้วยนะครับผมต้องบอกว่า เขาขายกัน 60,000 กว่านะฮะไม่เป็นธรรมดาอันนี้เป็นธรรมดาแต่คันนี้เนี่ยนะครับเรา WOLFPER Bike นะฮะต้องไม่เหมือนใครแน่นอนอยู่แล้วนะครับมีการหม้อน้ำมาให้ด้วยนะขายในราคาแค่เพียงเปิดราคาไปเลยนะครับตัวนี้นะฮะ 59,900 บาทคุณผู้ชมคุณได้รถปี 2022 59,900 นะครับราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีเรียบร้อยครบถ้วนแล้วนะครับผมของแต่งที่เขามีมาให้การ์ดไฟหน้าใส่มาให้เราก็ไม่แกะขายนะครับเราให้ไปด้วยนะฮะในราคา 59,900 บอกได้เลยว่ารถปี 2022 เนี่ยแล้วสภาพดีแบบไม่ล้มไม่ชมแบบคันนี้นะฮะมันไม่มีแน่นอนคุณผู้ชมนะครับบอกเลยเลยถ้ามีก็เสร็จพ่อค้าหมดนะฮะเพราะว่าเขาขายกัน 66 65 นะครับไปลองดูได้เลยนะครับหลายๆเพจที่ขายกันอยู่นะฮะราคาประมาณนั้นจริงทำไมราคามันถึงดีจริงๆอ่ะราคามือหนึ่งเนี่ยมันเกือบแสนเลยนะนี่ฮะมกอะไรพวกนี้ยังอยู่ครบนะครับแต่ว่ามือ2เนี่ยจะสังเกตว่าเป็นรุ่นที่เอาชนะคู่แข่งมาได้อย่าง Honda เนี่ย ราคามือ2เนี่ยพวก CB 150R มาอาจจะอยู่ 2-3 หมื่นเท่านั้นเองนะครับหรือ 30,000 กว่าบาทแล้วแต่สภาพด้วยเนาะแต่ว่า XSR เนี่ยจะไม่ต่ำกว่า 4-5 หมื่นเลยนะครับผมเพราะว่าอะไร 1 มันไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจ เครื่องบล็อกนี้ใช้กับ Exciter ใช้กับ R15 ใช้กับ MT15 นะครับใช้ร่วมกันได้อะไร part เดียวกันนะครับใช้ร่วมกันได้ไม่มีจุกจิกไม่มีกวนใจนะครับซ่อมง่ายศูนย์บริการเยอะทรงสวยนะครับทุกวันนี้มันก็ยังสวยอยู่เห็นไหมครับนั่นแหละครับนี่คือปัจจัยสำคัญเลยนะฮะที่ทำให้ XSR เนี่ยอยู่ในตลาดเมืองไทยแล้วคนนิยมกันมากๆ และชื่นชอบกันสุดๆเลยนะฮะประกงประเก็นเดิมทั้งหมดนะครับพวกกิ๊บล็อกอะไรพวกนี้เดิมทั้งหมดเลยนะฮะ59,900 รวมส่งให้กรุงเทพปริมณฑลนะครับบริการที่ 2 ตรวจเช็ค 20 จุด และถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยคุณผู้ชมพร้อมใช้งานได้เลยทันที แล้วรถวิ่งหลักพันโลเท่านั้นนะแล้วได้ปี 2022 แท้ รถบ้านมือเดียวด้วยนะครับผมคันนี้ห้ามพลาดช้าอดแน่นอน และบริการที่ 3 รับประกันตัวเครื่องต่างหากจากทาง WOLFPER Bike เองเลยนะ 1 เดือนไม่จำกัดระยะทางนะครับจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ3บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 59,900 ช้าอดแน่นอนสายไหมแน่นอนและจบไวแน่ๆนะครับ XSR เนี่ยไม่เคยเหลือแม้แต่คันเดียว เห็นว่าแบบมีลงมากี่คันกี่คันคุณเห็นไหมไปหมดทุกคันคุณผู้ชม XSR เป็นวัตถุไปไวเพราะฉะนั้นใครที่หาเอาไว้ต้องเร็วต้องไวเลยนะครับ แล้วคันนี้ไม่ใช่รถ restore นะรถบ้านแท้ๆเดิมๆชุดสีเดิมๆเลยนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่อยากจะขายรถอยากได้ราคาสูงนะครับผมแล้วไม่อยากขายกันเองอ่ะไม่อยากแบบเอาบัตรประชาชนให้คนอื่นไป คือไม่ไว้ใจไม่วางใจนะครับกังวลเรื่องมิจฉาชีพนะฮะติดต่อ WOLFPER Bike ครับเราให้ราคาสูงแน่นอนบอกได้เลยเราไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับเพราะฉะนั้นเราให้ราคาสูงและรับรถถึงที่และมีพนักงาน train ไปอย่างดีนะครับมีเอกสารไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านนะฮะเอกสารครบพร้อมเลยนะครับคุณผู้ชมแทบไม่ต้องเตรียมอะไรเลย และไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงอะไรเลยด้วยให้มืออาชีพดูแลนะครับผมอ่ะเท่านั้นไม่พอนะครับเขาจะบอกเลยนะฮะว่าพี่ต้องเซ็นตรงนั้นตรงนี้เพื่อความปลอดภัยของพี่เองนะครับอะไรแบบนี้นะฮะพนักงานเราก็จะดูแลคุณนะครับผมอ่ะบริการที่แล้วก็อย่างที่ 2 เรื่องที่ 2 คือเรื่องเงินเราโอนเงินให้คุณก่อนเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณค่อยปล่อยรถเป็นไงสบายใจไหมขายกับ WOLFPER Bike เนี่ยเรียกได้ว่าจริงใจต้องการอะไรอยากได้อะไรอยาก มีเงื่อนไขอะไรโทรมาคุยได้เลยนะครับผมไลน์มาคุยได้เลยนะฮะผมจบง่ายคุยง่ายนะครับใครที่เคยขายใครที่เคยซื้อกับลูกค้าเนี่ยกับผมเนี่ยจะทราบดีนะครับแล้วยิ่งถ้าคุยกับผมเจ้าของร้านโดยตรงด้วยนะครับทุกคันทุกเคสผมจะดูแลให้หมดนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อน XSR จบให้ไวจองให้ไวนะครับผมมีคันเดียวนะตอนนี้หายากมากๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะโอ้ซื้อก็ไปแย่งซื้อราคาสูงกว่าคนอื่นเขาถูกไหมครับเวลาขายนะฮะราคาตลาดขายกันเท่านี้เราขายถูกกว่าเขาอีกคือกำไรมันเหลือแค่นี้ นะฮะแต่ว่าคุณผู้ชมได้ของคุณภาพไปแน่นอนและผมได้อะไรมีคนหลายคนถามบอกแล้วทำไปแล้วกำไรมันน้อยมันได้อะไรผมได้ความไว้วางใจจากคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณผู้ชมจะซื้อรถกับผมมันซื้อง่ายผมจบง่ายแน่นอนถูกไหมครับอันนี้ผมพูดถูกไหมนั่นแหละครับผมว่าผมได้อะไร ทุกฝ่ายได้ด้วยกันหมดลูกค้าได้รถคุณภาพดีราคาไม่แพงนะครับผมดูได้ลูกค้าประจำนะครับคนติดตามมาเยอะมากมายนะครับผมนะแล้วก็ได้ขายรถที่มีคุณภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้น win-win กันทุกฝ่ายแน่นอนและ คนขนส่งเขาก็จะได้มีงานด้วยนะครับเรียกว่าทุกๆฝ่าย3แบบเนี่ยนะครับเขาทำงานกันร่วมกันหมดนะครับผมฝากติดตามไว้ด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเลยนะฮะสวัสดีครับวันนี้ลาไปเท่านี้ก่อนครับ